ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
อาจารย์วีระบอกว่าประเทศไทยกำลังจะเจอวิกฤตใหญ่แล้วตอนนี้ แต่ที่ความซวยของประเทศไทยอย่างหนึ่งก็คือจะต้องเจอ นายกบริหารที่มันห่วยแตกว่าอย่างนั้น นี่ นะวิกฤตอะไรอาจารย์วีระวิกฤตอะไรล่ะครับ อย่าบอกนะกำลังจะเจอวิกฤตต้มยำกุ้งหรือเปล่า นะ โอ้โห เรามาเจอผู้นายกผู้นำแบบนี้อีกโอ้โห นายกห่วยแตกแบบนี้อีกโอ้โห นายกที่บริหารอะไรไม่เป็นสักอย่างหนึ่ง นะฮะ แถมป่วยอีกต่างหากโอ้โหป่วยแล้วยังไปใส่แว่นนอนอีกต่างหากโอ้โห โอ้ยท่านผู้ชมเอ้ย นะครับ มันจะไปรอดไหมเนี่ยขนาดนายกยังป่วยอ่ะคิดดูสินะแล้วประเทศไทยจะไม่ป่วยได้ไง ไปกัมพูชาไป ก็ไม่ได้ลำบากลำบนอะไรนะ นะครับเนี่ยนี่ขนาดเป็นนายกแค่ไม่กี่เดือนนะ เป็นนายกแค่4 เดือนยังป่วยขนาดนี้ นะ แล้วถ้าเป็น3 ปีมันจะป่วยหนักขนาดไหน มันไม่เป็นมะเร็งเลยเหรอวะ ใช่ไหม นะครับอ่อนแอจริงๆว่ะนายกประเทศไทยอ่อนแออ่อนแอกระนุงกระนิ้งอ่อนแอเหลือเกินนะถ้าไม่ไหวก็ลาออกไปเถอะ นะครับเอาคนที่เขาแข็งแรงเอาคนที่เขามีสุขภาพดีเนี่ยลุงตู่นะทำงานมา 8-9 ปีแกไม่เคยไปนอนโรงพยาบาลอย่างนี้เลยนะ ใช่ไหม แกไม่เคยไปนอนโรงพยาบาลใส่แว่นนอนโรงพยาบาลเลยนะแกลุงตู่ แกขนาดแกใส่น้ำเกลือที่แขนนะไม่ใช่น้ำเกลือแบบยาอะไรของแกที่ว่าเซ็นจนมือบวมอ่ะ แกยังไปแกก็ยังทำงานนะแกไม่นอนโรงพยาบาลนะ ขนาดแกเซ็นจนมือบวมอ่ะแล้วต้องแกให้น้ำเกลือ แกยังไม่นอนโรงพยาบาลแกยังไม่ ไปแอดมิดโรงพยาบาลเลย นะครับกินยาเสร็จก็หาย นี่ป่วยเป็นอะไรวะเนี่ย ต้องไปแอดมิดโรงพยาบาลคือถ้าคนแอดมิดโรงพยาบาลนี่มันต้องป่วยมากนะ หมอก็ถึงให้นอนโรงพยาบาลอ่ะ ต้องเป็นไข้สูงมากหรือว่า อาการแบบ อันนี้นะคือถ้าป่วยธรรมดาเขาไม่ให้นอนโรงพยาบาลหรอกครับ ถ้าป่วยไข้หวัดธรรมดากินยาก็หายเนี่ย กินยาพารา2 เม็ดก็หายก็ดีเนี่ยเขาไม่ให้นอนโรงพยาบาลหรอก ใช่ไหม อันนี้มันต้องป่วยมากแน่ๆเลยไม่รู้เป็นอะไร ระวังเถอะเวรกรรมมันจะตามทันนะนายกอุ๊งอิ๊ง นะ เนี่ยเริ่มมาแล้ว เวรกรรมเลยถ้าให้ดีก็รีบลาออกไปเถอะจะอยู่เลยนะเป็นนายกมันไม่ใช่ของเล่น นะเป็นนายกมันเป็นเรื่องที่แบบ มัน เรื่องที่แบบต้องแบกภาระคนทั้งประเทศอ่ะ ไม่ใช่ของเล่นๆนะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ